ยะทาตะทา เมื่อคราวที่ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหะ ตัดอิติว่า ภิกขเวภิกษุทั้งหลายอิโตกาลโตนับแต่การนี้ไป จาตุมาสะจเยนะโดยล่วงไป4 เดือนอหังเราปรินิพพายิสามิจักปรินิพพาน ดังนี้ปุตุชนาภิกขูภิกษุ ที่ยังเป็นปุถุชน ณอสักขิงสุ ไม่อาจ สันทาเรตุงเพื่ออันกดอดกั้น อสูนิน้ำตาไว้ได้ เตภิกขูภิกษุเหล่าใด วัคคาวัคคาวัคคะวัคคาหุตวา มันเตตวา ประชุมกันเป็นพวกพวกเป็นพวกพวกแล้วมันเตตวาปรึกษากันอิติว่า มยังพวกเรากริสามะ จักกระทำกิงนุโขอย่างไรหนอดังนี้ สตุสันติเก วสิงสุพากันอยู่ในสำนักของพระศาสดาอัฏฐทีนั้น เอโกติโสนามะเถโรพระเถระ รูปหนึ่งชื่อว่าติสสะ จินเตตวาคิดแล้วอิติว่ากิระข่าวว่า จาตุมาสัจเจนะโดยร่วงไป4 เดือนสัทธาพระบรมศาสดาปรินิพพายิสติ จากปรินิพพาน จาก็ อาหังเรา วีตาราโคอวีตาราโคเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ สัทริเมื่อพระบรมศาสดาธรมานีเอวะ ยังพระชนอยู่นั่นแหละ ตรง การที่ มยา สำนวนนะครับ การที่เราคันหิงสุยึดเอาอรหันตัง เอาพระอรหันต์ไว้ วัตติจึงจะควรอิติดังนี้ อาคันตวา จึงไม่ได้ไปสันติกลางสู่สำนักเตสังภิกขุนางของภิกษุเหล่านั้น จะและอากตวา ไม่กระทำกถาสันลาปัง กระทำการสนทนาปาศัยเกนะสัตถิงกับด้วยใครๆ เอกโกวะอโหสิได้เป็นผู้ผู้เดียววะเท่านั้น จตุสุอริยปัฏเถสุในอริยบททั้งสี่ ภิกขุภิกษุทั้งหลาย อาจิกขิงสุ ทูลกิริยัง กิริยาตัสสะติสสะ นะของพระติสสะนั้นสัตถุ แด่พระบรมศาสดาสัทธา พระบรมศาสดาบุคลังรับสั่งให้ปโกสาเปตวาให้เรียก ตังท่าน ตังติสังพระติสสะนั้นมา ปุจิตวาตัดถาม ตังอัฏฐังสุตวาทรงสดับความนั้นแล้ว ทัตวาประทานสาธุการังประทานสาธุการตัสสะแก่ท่าน แล้ววัตวาจึงตัดอิติว่า ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย ยัสสะภิกขุสะภิกษุใดอันนี้แปลล้มนะครับแปลคำว่าแปลล้มก็คือ แปลฉัตถีวิภัตติขึ้นก่อนนะครับ ฉัตถีจตุถีวิภัตติขึ้นก่อน ภิกขเวภิกษุทั้งหลายยัสสะภิกขุสะภิกษุรูปใด สิเนโหอัตถิมีความรักมยิในเรา โสภิกษุภิกษุรูปนั้น ติสะเถระสติโส วะภะวยะ พึงเป็นเช่นกับติสะเถระทีเดียว หิ เพราะว่าชนา ชนทั้งหลาย ปูชังกรนตาปิ แม้กระทำการบูชาวัตถุหิด้วยวัตถุทั้งหลาย กันทมาลาทีหิ มีของหอมและระเบียบเป็นต้น ณปูเชนติ หาชื่อว่าบูชามังเราเลยปณะส่วนว่าชนา ชนทั้งหลายปฏิปัชชมานาเอวะผู้ปฏิบัติ ธรรมานุธรรมังปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเอวะนั่นแหละ ปูเชนติชื่อว่าบูชามังเราอิติดังนี้ อิมังคาถังอาหะ ได้ตัดคาถานี้ สุขวัคเคในสุขวัคธรรมปสะแห่ง ธรรมบทอิติว่า ขีณาสโว พระขีณาสพปิตวา ดื่มปิเวกะอรสัง ดื่มรสแห่งความวิเวกจะและ รสังอุปสมสะรสแห่งความ สงบ ปิวางก็คือปิวันโตนะครับ ดื่มอยู่ธรรม ปีติรสังรสคือปิติ แห่งธรรม นิทโรโหติ ย่อมเป็นผู้ หมดความกระวนกระวาย นิปาโปไม่มีบาป อิติดังนี้ ตาถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้นปัทสะบทว่า ปวิเวกรัสสังคือ อุปันนรสังรสอันเกิดแต่ วิเวกโตแต่ความสงัดเงียบอัตโถอธิบายอิติว่า เอกีภาวะสุขขัง สุข อันเกิดแต่ความเป็นผู้เดียว ปัทสะบทว่า ปิตวาความว่าขีณาสโวพระขีณาสพกรนโต ผู้กระทำกิจจานิกิจทั้งหลายทุกขปริญญาทีนี้ มีการกำหนดรู้ทุกข์เป็นต้น ปิวิตวาดื่ม วิเวกังรัสสัง รสของวิเวก สัจฉิกิริยาวเสนะด้วยสามารถ การทำให้แจ้งอารัมมณโตโดยอารมณ์ ปัทสะบทว่า อุปสมสะ ได้แก่ กิเลสุป สมนิพพานัสสะ พระนิพพานอันเป็นที่เข้าไปสงบกิเลส ปัทสะบทว่านิทโรความว่า นิทโร ชื่อว่าเป็นผู้หมดความกระวนกระวายเพราะ เตนะ อุภยรสปา เนนะ อุพันตเร ราคะทระถาทีนมภาเวนะ เพราะความ ไม่มี แห่งความกระวนกระวายมีความกระวนกระวาย คือราคะเป็นต้น อภันตเร ในภายใน จะและชื่อว่า นิปาโป ชื่อว่าไม่มีบาป ราคะปาปาทีนังอภาเวนะ เพราะไม่มีบาปคือราคะเป็นต้น อุภยะ รสปานีนะ เพราะการดื่มรส ทั้งสองเตนะนั้น ปัทสะบทว่าธรรมปีติรสังได้แก่ รสังรส อุปนปีติสังขาตังกล่าวคือความเอิบอิ่ม ความเอิบอิ่มอันเกิดขึ้นแล้วนวโลกุตรธรรมวเสนะด้วยสามารถแห่งโลกุตรธรรม9ประการ ปทัสสะบทว่าปีวาง แปลว่าปิวันโตดื่มอยู่ คาถาวสานี ในเวลาจบพระคาถาติสะเถโรพระติสะเถระ ปาปุนี้บรรลุอรหันตังพระอรหันต์ อิติดังนี้แล ติสะเถระวัตถุนิธิตังเรื่อง พระติสะเถระนิธิตังจบ